คุณสุรนันท์ครับ สรุปว่าไม่หันกลับไปทางเรื่องการเมืองเลยใช่ไหมครับ
พี่ดำรงเขาอะไรนะเขาพูดกันว่า never say never ห้ามบอกว่าไม่
ครับเข้าใจครับ
คือไม่ชอบการเล่นการเมือง ที่คำว่าเล่นการเมืองนี่ผมก็ไม่ชอบอยู่แล้ว และเกมการเมืองเมืองไทยการเมืองกลายเป็นเกม ของการเอาชนะเพื่ออำนาจ มากกว่าที่จะมาคุยกันเรื่องนโยบาย แล้วก็ความคิด แล้วก็การตรวจสอบนโยบายและก็ความคิดนั้นของสื่อ อันนี้ผมก็คิดว่าสำคัญนะครับ อย่างที่เราพูดถึงการเมืองอเมริกาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเขาเถียงกันเรื่องความคิด นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แน่นอนมี populism แต่ว่า ไม่ถึงกับ populism แบบเราก็คือมาขึ้นป้ายกัน คนนี้600คนนี้700คนนี้3,000คนนี้5,000มันกลายเป็นการแข่งกันในตัวเลข ที่ไม่รู้ทำได้จริงไหม นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ มีคนไปตั้งคำถาม จริง ๆ ต้องมีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วเงินมาจากไหน ถ้าเราเห็นดีเบตในอเมริกาเนี่ยหรือ commentator อย่างที่เมื่อกี้คุณดำรงพูดถึงใน CNN หรือ Fox ก็ตามเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะตั้งคำถามเลยว่าอ้าวถ้า you พูดว่า you อยากทำโปรแกรมนี้infrastructure project เครื่องโครงข่ายพื้นฐานที่จะฟื้นประเทศของไบเดนเนี่ย ไบเดนจะต้องประธานาธิบดีไบเดนจะต้องอธิบายนะ ว่าเงินมาจากไหน เขาจะเอาภาษีอากรของประชาชนตรงไหน ใช่ไหมฮะเขาจะกู้เงินยังไงและใช้เงินอย่างนั้นอย่างไร อันนี้เมืองไทยไม่มีอ่ะเมืองไทยต่างคนต่างมาดีเบตเนี่ยไม่เรียกว่าดีเบต ก็คือทุกคนมาโฆษณานโยบายตัวเองคำถามก็ สื่อบางคนก็เกรงใจผู้สมัคร เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เกรงใจจนไม่พูดความจริงกัน นะฮะทำให้เราไม่รู้ความจริงในความคิดของคนแต่ละคน เราคอมเมนต์ว่าบางคนเป็นเมื่อกี้เราคอมเมนต์ว่าบางคนเป็นลูกหลาน ของนักการเมือง เก่า แต่ถ้าถามกันตรงๆเขาอาจจะมีความรู้ก็ได้นะ คุณดำรง
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะถ้าเกิดเราถามกันถึงไปถึงกึ๋นน่ะ
ครับ
แล้วเขาตอบได้ ก็ เขาก็มีสิทธิ์ที่ให้ประชาชนเลือก แต่ถ้าเขาตอบไม่ได้ จะแก่หัวงอกยังไงตอบไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำในเรื่องการเมืองไทย ที่ จะตอบคำถามเหล่านี้ แล้วก็คุยกันเรื่องนโยบาย เพราะฉะนั้นไอ้เกมการเมืองไม่สนุก พี่ดำรงเองก็เคยเป็นสว ตอนนี้ยังเป็นอยู่ป่ะเนี่ย
เป็นครับคือผู้สูงวัยครับตอนนี้เป็นผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย ผมกำลังจะจอยพี่แล้วนะครับก็รู้ดีอะว่าพอมันเป็นเกมการเมืองแล้วมันไม่สนุก
<laughs>
ถ้าเราคิดว่าเราอยากเปลี่ยนประเทศ สมมุติคนมาบอกว่าทำการเมืองไหมผมบอกผมจะถามเลยว่าให้ผมทำอะไร ให้ผมทำงานผมทำแต่ให้ผมไปช่วงชิงตำแหน่ง ช่วงชิงพัดยศอย่างเงี้ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่สนุก และที่เห็นกันอยู่ในหน้าจอทีวีทุกวันนี้ ก็คือการแข่งกันเพื่อ เป็นเกมตัวเลขว่าใครจะได้ตัวเลขสสมากกว่ากันเพื่อที่จะเป็นรัฐบาล โดยที่ไม่สามารถมาบอกกับประชาชนไม่ว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่นะ ผมอาจจะมีข้อยกเว้นผมค่อนข้างจะติดตามก้าวไกลเยอะ อาจจะมีข้อยกเว้นที่ก้าวไกลเขา จะไม่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทุกอย่างแต่เขาอย่างน้อยเขาก็เสนอชุดความคิดใหม่ๆออกมามากพอสมควร ที่ไม่ใช่เป็นประชานิยมอย่างเดียว ผมว่าถ้ามีพรรคอย่างนั้นเยอะๆทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ย ประเทศไทยน่าทำการเมืองมากกว่านี้แล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องความคิดมากกว่าที่จะเป็นเกมของการ คณิตศาสตร์การเมืองว่า ฉันจะได้สสกี่คนย้ายพรรคกันเพื่อให้ได้สสมากที่สุด เพื่อที่จะเอาไปต่อรองกันในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วมันก็ทำให้ เวลาผมลงอย่างปีที่แล้วผมไปช่วยหาเสียงไปเดินช่วยสร้างพรรคหนึ่งเนี่ยทุกคนก็ทราบดี พอตอนที่เดินตอนที่ไม่เลือกตั้งเนี่ยดีครับคือได้คุยกับประชาชนแล้วประชาชนก็เบื่อนักการเมืองเหมือนกัน ประชาชนก็บอกว่าทำไมเขาต้องเล่นเกมอย่างนี้เนี่ยพวกผมจะไม่มีกินจะตายอยู่แล้ว มาฟังพวกผมเถอะเขาไม่อยากฟังเขาอยากฟังผมพูดแต่พูดสั้นๆ ไม่ใช่เป็นปราศัยยาวๆเหมือนเมื่อก่อน เขาอยากฟังเขาอยากให้ผมไปฟังเขา ว่า เขามีปัญหาอะไรแล้วมานั่งช่วยกันแก้หลายผู้นำชุมชนมานั่งคุยกับผมเป็นชั่วโมง เพื่อเสนอความคิดในการแก้ไขปัญหาแล้วผมกลับมองว่า ถ้าเราทำงานการเมืองแบบนั้นน่ะน่าทำ แต่ถ้ามาแข่งกันเพื่อเอาตัวเลขอย่างนี้ พี่ดำรงผมก็ ขายเจลาโต้ดีกว่าสนุกกว่าครับ
<laughs> ครับ เจลาโต้ก็ดูตัวเลขตอนเย็นว่า ขายได้กี่ก้อน
แต่มันรู้เลยไงครับ
ฮะ
แล้วก็เราฟังลูกค้าปั๊บเรารู้เลยว่า อ่ะรสนี้ตอนเย็นเรารู้เลยว่าเราขายได้กี่ก้อนแต่ที่รู้มากกว่าก็คือรสนี้คนไม่กินคนกินน้อยให้ชิมก็ไม่ชอบ
ครับ
รสนี้ เราคิดว่าขายไม่ออกลูกค้าชิมลูกค้าชอบซื้อกันทั้งวันเออแปลก ใช่ไหมฮะมันเห็นชัดเลย แล้วก็รู้ข้อเท็จจริงของเขาเขาพูดเลยอย่างว่าเขา อย่างเมื่อกี้คุณเพอพูดอ่ะฉันเคยไปกินเจลาโต้ที่อิตาลีอันนี้เหมือนเลย อันนี้เพี้ยนนะไม่เหมือนตัวที่เคยกินอะไรพวกเนี้ยเราก็ได้ความจริงใจจากเขา นะฮะแต่การเมืองเรื่องความจริงใจ ตอนนี้ผมพูดได้เต็มที่แล้วไม่สังกัดพรรคเนี่ยผมว่ามันก็หาได้ยากอะ ซึ่งน่าเสียดายเพราะว่าบุคคลเหล่านี้คือคนที่จะมากำหนด ทิศทางของประเทศจริงๆไม่ว่าจะมาฝ่ายไหนจะชนะนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ